สวัสดีค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ต้องบอกกันเลยว่าฟ้าเนี่ยไม่ถ่าย vlog มันนานมากคือจำไม่ได้แล้วว่าล่าสุดนี่คือฉัน vlog ตอนไหนชาติไหนปีไหนพศอะไรจำไม่ได้แล้วนะคะฟ้าก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยฟ้าอยากกลับมาทำไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้นแล้วหลังจากที่หายไปนานมากๆเพราะว่าฟ้าก็เริ่มทำ YouTube จากการ vlog นะคะทุกคนด้วยเนาะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะ comeback นิดนึงนะคะ วันนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นคลิป vlog ติดตามชีวิตฟ้า 7 วัน 1 อาทิตย์เลยนะคะ ทุกคนก็จะได้แบบว่าหายคิดถึง vlog ไปเลยนะคะ ทุกคนฟ้าก็จะ vlog ให้ดูทุกวันเลยว่า 7 วัน 1 สัปดาห์เนี่ยชีวิตฟ้าทำอะไรบ้างนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันแรกภารกิจของเราในวันนี้ก็คือฟ้าจะพาแฟนของฟ้านะคะ ไปตัดผมวันนี้ก็มีแค่นี้นะ ไปตัดผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะทำอะไรบ้างก็ รอติดตามแล้วกันนะคะ แต่ตอนนี้ไปตัดผมก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ คุณบุรมวี บุคคลที่ดังที่สุดใน YouTube นะปัจจุบัน นี่นะฮะ อุปกรณ์และนี่อาจารย์ อาจารย์ทำอะไร อาจารย์ทำอะไรอะ เสร็จแล้วนะคะผมตัดผมโดยอาจารย์ไป ว้าว เท่าไหร่ครับอาจารย์
ประเมินค่าไม่ได้
โอ้โห คุณเป็นใคร ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันใหม่แล้วนะคะ Good morning เดี๋ยวตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วไม่ morning แล้วแหละ ก็คือเพิ่งตื่นนะคะ ทุกคนเมื่อคืนก็คือไม่ได้ล้างหน้านอนเพราะว่าขี้เกียจเมื่อคืนคือแบบตุยมากไม่ไหวง่วงมากๆ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะเริ่มต้นวันเราก็ต้องกินข้าวกันก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวฟ้าจะทำกับข้าวกินนะคะ แล้วก็ก็คงแต่งตัวแล้วก็ถ่ายงานเลยก็เตรียมแบบว่าพริกกระเทียมเรียบร้อย เนื้อสับเรียบร้อย แล้วก็ใบกะเพราอันสุดดำและเหี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าฝีมือของอาริฟานั้นหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะจ๊ะ การทำอาหารให้อร่อยนะคะ ทุกคนโดยเฉพาะเมนูผัดนะคะพริกกระเทียมอย่าไปห่วงค่ะ ผัดให้หอมๆนะคะ ทุกคนเราจะได้กลิ่นเองนะคะ ตอนนี้มันหอมอย่าเพิ่งรีบลงเนื้อสัตว์ถ้าพริกกระเทียมยังไม่หอมนะจ๊ะแล้วก็ใส่เนื้อลงไป แบบนี้ ผัดให้เนื้อสุกประมาณ บอกเลยว่า กะเพราที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือโปรตีนนะคะไม่ต้องตกใจ ให้คุณแม่ชิมว่าเป็นยังไงบ้าง แม่ต้องบอกว่าอร่อยอย่างเดียวนะ
ไม่ได้แต่พูดความจริง หอมมาก หอมกะเพราหอมพริกไทยหอมทุกอย่าง
มาค่ะ Bon appétit อร่อยกว่านี้ไม่มีแล้วทุกคน อยากทำขายมาก โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ฟื้นแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาถ่ายงานแล้วเนาะวันนี้นะคะ ทุกคนฟ้าก็จะถ่ายคลิปรีวิวเครื่องสำอางหลักสิบหลักร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยขอเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ และฟ้าก็ไม่ถ่ายมานานมาก วันนี้ก็เลยจะรีวิวเครื่องสำอางของ ODBO นะจ๊ะก็รอติดตามกันได้ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าถ้าแต่งหน้าเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะ จะเปลี่ยนลุคได้ไหมหรือว่าจะยังโทรมอยู่เพราะว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วจริงๆ โอเค ทุกคนก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ finish look ก็ออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้าง จะบอกว่าชอบลุคนี้มากเป็นลุคที่เหมือนจะเคยแต่งแต่จริงๆ ไม่เคยแต่งลุคนี้เลยนะคะ มันดูสดใส มันดู colorful แต่มันก็ไม่ colorful จนเกินไปนะคะทุกคนชอบลุคนี้มากทุกคนชอบกันไหม ส่วนใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่และอยากได้ how to นะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าคลิปนี้ก็คืออย่างที่บอกไปเลยว่าฟ้าถ่ายลงแล้วนะคะใน YouTube น่าจะลงก่อนที่ฟ้าลงคลิป vlog นี้ด้วยเนาะก็นั่นเลยค่ะไปดูกันได้เลยนะคะ เป็นคลิปหลักสิบหลักร้อยนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวจะทาสกินแคร์แล้วก็ดูหนังแล้วก็นอนแล้วนะคะ ทุกคนเพราะวันนี้ก็เหนื่อยเพลียมากเป็นประจำเดือนวันแรกเป็นอะไรที่แบบ oh my god เหนื่อยมากเลยนะคะ วันนี้จริงๆจะทำธุระเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยเพราะปวดท้องนะคะ แต่ก็พรุ่งนี้ก็คงได้เคลียร์ธุระให้เสร็จนะคะ ทุกคนประมาณนี้นอนเลยค่ะ ก็วันนี้ไปนอนแล้วนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ bye 안녕 ทุกคนวันนี้ก็เป็น vlog day วันที่ 3 แล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่แพลทินัมนะคะ จะมาดูของก่อนไปหัวหินเล็กน้อยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าไม่มาแพลทินัมมานานมากแล้ว ก็ประมาณเดือนนึงอะแต่บอกเลยว่าไม่มีคนเลยทุกคน คนน้อยมากและร้านก็ปิดไปเยอะมากเลยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่ค้าทุกๆ คนเลยนะคะ ที่แบบ ที่ก็ช่วงนี้มันก็แย่แหละเศรษฐกิจแย่มากก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะ นั่นเลยค่ะทุกคน เดินช้อปปิ้งเดินหาของต่อค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Victoria's Secret นะคะ ทุกคนกำลังเลือกของขวัญให้ไอด้าอยู่นะจ๊ะ ตอนนี้เครียดมากไม่รู้จะเลือกอะไร จะซื้อชุดนอนให้ก็รู้สึกว่าเออชุดนอนมันก็ได้ใส่ แต่ว่าความเป็นของขวัญก็อยากได้น้ำหอมมากกว่าหรือเปล่า เครียด สรุปได้เป็นเซตนี้นะคะ ทุกคนเป็นน้ำหอม Bombshell นะคะ ก็ได้ทั้งแบบที่ทาตัวด้วยนะคะ แล้วก็ได้ตัวbody spray ด้วย น่ารักมาก
เหนื่อยไหม หิว
มาก มาก ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะกำลังจะ เก็บของแพ็คของไปพรุ่งนี้แล้วนะ เพราะว่าพรุ่งนี้ออกตั้งแต่8โมงครึ่งเอ้ย9โมงนะคะทุกคน ระหว่างแพ็คของอยู่นะคะ ก็มีของดีมาส่งด้วยแหละ จะเป็นอะไรนั้น รอดูได้เลย และสิ่งนี้ก็คือเครื่องสำอางจาก Rare Beauty นั่นเองนะคะของ Selena Gomez Oh my god ของเพิ่งถึงเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะ5ทุ่มตอนนี้กำลังลังเลอยู่ว่าฉันจะถ่ายเลยเพื่อความปังเพื่อความบ้าของตัวเองหรือว่าฉันจะรอและพักผ่อน แต่บอกเลยว่าได้ของมาแล้ว แล้วฉันก็จะไม่แกะด้วยว่าฉันจะไปลุ้นหน้าคลิปนะคะ ก็ <laughs> Stay tuned guys ไม่รู้ว่าคลิป vlog หรือว่าคลิปรีวิวเครื่องสำอางจะลงก่อนนะคะ ก็รอติดตามกันนะจ๊ะ Rare Beauty จ้า หมดไป 8,000 กว่าบาทนะคะ <laughs> เซลีน่าไม่ได้ส่งให้ฟรีเพราะเซลีน่าไม่รู้ว่าฉันเป็นใครเซลีน่าไม่รู้ว่าฉันมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่หัวหินนะคะ วันนี้น่าจะเป็น vlog day วันที่ 4 แล้วนะคะ ตอนนี้ฟ้ามาที่โรงแรมโซฟิเทลหัวหินนะคะทุกคน เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่มาไม่เคยมาที่นี่เลย แต่ว่าทางเข้าคือสุดปังอลังการงานสร้างมาก นี่ก็คือ welcome drink นะคะ cheers ไม่โดนไม่โดน cheers เฮ้ย เราลืมบอกสมาชิกวันนี้เรามากับคุณรักชรีนด้วยนะคะ
มีตู่ซาวติดด้วยกำลังตามมา
ใช่กำลังตามมา on the way และนี่ก็คือห้องของฟ้านะคะ สวยมากมีแบบ bathtub ต่างๆ กระจกสุดปัง บรรยากาศโรงแรมคือแบบดีงามมากสงบมากเลยนะคะทุกคน แบบเป็นโรงแรมที่เหมาะสำหรับ Family ครอบครัวนะคะ เหมาะจริงๆก็เหมาะสำหรับทุกคนแหละแต่ว่าใครที่มาเป็นครอบครัวและหาโรงแรมดีๆสำหรับครอบครัวก็แนะนำที่นี่เลยนะ เพราะว่าเขามี Family Activity เยอะมากบาสเกตบอลปิงปองนะคะ ที่เป็นสนามเด็กเล่น แบบมีหลายอย่างมีกอล์ฟมีมินิกอล์ฟด้วยนะคะ ทุกคนก็แนะนำเลยนะคะ ใครที่มาเป็นครอบครัวที่นี่เหมาะมากๆ หรือว่าจะมาแบบโรแมนติกก็เหมาะมากเช่นกันเนาะคุณตู่ถ่ายรูปนะฮะ บอกเลยว่าตากล้องของคุณตู่ซาวติสนั้น ตั้งใจถ่ายรูปมากค่ะ ถ้าอยู่มุมนี้ก็คือเหมือนนอนเล่นโทรศัพท์แต่สายตายาว ขี้เกียจก็เดี๋ยวถ่ายให้ก็ได้ <laughs> ว้าวว้าวคนคนนั้นคือใครน่ะทำไมเท่จังเลย มีแฟนยังคะ
กูเองอะ
เอาแล้ว เชี่ยคนนางร้ายช่อง 7 <laughs> น่ารัก โอ๊ยทำตัวให้มันเหมาะกับหน้าตาหน่อย
สนุกดี
ที่รักแต่งตัวแล้วนะคะมาเที่ยวทะเลแต่ว่าอาจารย์มาอีกแล้วเหรอ
ครับ
อาจารย์เปลี่ยนสถานที่เหรอ
ใช่
รอบนี้มั่นใจไหมครับ
มันมั่นใจทุกรอบอยู่แล้วครับ
นี่นะคะเราวาร์ปมาอยู่ที่บ้านของคุณไนซ์นะคะเพื่อที่จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดไอด้านะจ๊ะ ไปจ้า Happy birthday to you Happy birthday ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็วันใหม่แล้วนะคะ จะบอกเมื่อวานพอไปฉลองไอด้าเสร็จกลับมาก็คือน็อกเอาท์หลับไปเลยนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้ถ่ายต่อแต่ว่า ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะฟ้าก็ยังคงอยู่ที่หัวหินอยู่นะคะ ทุกคนก็ตอนนี้กำลังแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ ทุกคนเพราะจะออกไปหาอะไรทานกันนะคะ จะบอกว่าไปหัวหินพัทยาก็รู้ๆกันอยู่ว่าไม่มีอะไรทำนะคะ ทุกคนหลักๆก็คือนอนแล้วก็กินนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันก่อนเลยนะคะ ก็ขออนุญาตเป็นการแบบ speed it up แล้วกันนะคะ ทุกคนไม่งั้นคลิปนี้ก็คงยาวมากๆเนาะ และนี่เลยนะคะทุกคนก็คือ finish look ของเราในวันนี้นะคะ หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมที่จะทานอาหารแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า วันนี้ทางเราจะได้รับประทานอะไรนะคะ ไปค่ะทุกคน let's go แล้วเราก็ถึงร้านอาหารแล้วนะคะแล้วนะคะ จะบอกว่าตอนนี้คือแสงดีมากอะตู
อันยอง
แสงดีจังเลย ตอนนี้เรามากินข้าวที่ร้านที่ชื่อว่าครัวเคียงคลื่นถูกไหม
ครัวเคียงคลื่น
ครัวเคียง
ครัวเคียงคลื่น
ครัวเคียงคลื่นอ่ะพูดเร็วๆ10 ที1 2 3
เคียงคลื่น
ครัวต้องมี
เฮ้ย แต่เรา หมดเลยความโรแมนติกหมดเลยทุกอย่างจริงๆ เมนูแรกมาแล้วนะคะผมหอยนายลม
เอ้ยหอยนางรม
เฮ้ย ถูกแล้ว โอ้โห กล้วยหอมมาก
มะพร้าว
กลิ่น ใครมาชะอำนะคะ แนะนำร้านนี้ ดีงามมาก ปูนิ่มทอดกระเทียม อร่อย ผัดปูผงกะหรี่นะคะ อร่อยปรุงค่ะ อื้อหือกุ้งอร่อยมาก กุ้งสดมาก ตอนนี้นะคะทุกคนเรากลับมาที่โรงแรมแล้วนะคะกำลังจะเล่นมินิกอล์ฟกัน น่ารักมาก พี่ออสไหนดูอุปกรณ์หน่อย สุดปังอันนี้มีค่าใช้จ่ายปะ ฟรีเขาทำน่ารักมากอ่ะ มีแบบเป็น10กว่าด่านเลยนะคะ ก็เรามาดูกันว่าใครจะชนะแต่เราเก่งมาก ดูจากท่าแล้วต้องเข้าแน่ๆ เรามาดูกันพี่แน็กของเรา ชึด โอ้โห
Run.
โอ้โห ไปไหนวะน่ะ มา ทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วอะจำไม่ได้แล้วนะคะ น่าจะวันที่ 5 แล้วมั้ง ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็กลับจากหัวหินแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ฟ้ามาถึงกรุงเทพแล้วนะตอนนี้ก็คือกำลังถ่ายงานอยู่นะคะ ทุกคนกำลังถ่ายรีวิว cushion S พอตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึงว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงโชว์ผลงานซะหน่อย นี่นะคะ ทุกคนก็คือเพิ่งถ่ายเมื่อกี้นี้ คือการเซตไฟของเราในวันนี้นะคะ บอกเลยว่างานเกาหลีก็จะอลังการนิดนึงใช้แสงเยอะนิดนึงเพราะหน้าเราดำอะเนาะมันอาจจะดูงงๆนิดนึงแต่ว่ามันสวยแน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวถ่ายรีวิวแป๊บหนึ่งนะคะทำงานแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราไปแมคโครกันเลยนะจ๊ะ จะพาไป grocery shopping ด้วยกันนะคะ Oh my god น่าสดมากไม่ไหวแล้ว ไปค่ะ ลุย ทุกคนก็ถ่ายรีวิวเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายงานตอนนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแมคโครกัน อยากให้ดูผิวก่อนผิวคือสวยงามปังปุริเย่มากเลยนะคะลุคของเราในวันนี้ก็มีความแบบเบาๆ บางๆหวานๆนะคะ ทุกคนแล้วก็จะเป็นลุคที่เราจะแต่งหน้าไปแมคโครด้วยนะคะนั่นเลยค่ะทุกคนก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วนะคะ แล้วก็ไปแมคโครกันจ้า ซื้อของเสร็จแล้วนะคะทุกคนของเยอะมาก มีผู้ชายมาช่วยถือของด้วยตื่นเต้นไหมโม ฮัลโหลค่ะทุกคน ตอนนี้เรากลับมาจากแมคโครแล้วนะคะ ตอนนี้ฟ้ากับโมกำลังปาร์ตี้มาม่ากันอยู่ ไม่รู้ว่าเล่าไปหรือยังนะคะ แต่ว่าฟ้ากับโมเนี่ยตอนนี้ก็คือกำลังดูมาเวลอยู่นะคะ ก็คือดูตั้งแต่กัปตันอเมริกาเอ้ยกัปตันมาเวลจน Endgame เลยนะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้ดูมาแล้ว 22 เรื่อง ตอนนี้อยู่ที่ Marvel เอ้ย Avenger Infinity War แล้วนะคะทุกคนก็เลย Infinity War นี่คือมันสุดปังอลังการมาก เราก็เลยต้องจัดมาม่ามาควบคู่ด้วยนะคะทุกคน ก็นั่นเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะคะ ก็จะดูหนังแล้ว เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ bye.
ฮัลโหลค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะก็ตอนนี้นะคะ ทุกคนฟ้ากำลังจะไปเมกะบางนานะคะ วันนี้เนี่ยวันเกิดน้องฟ้า ซึ่งฟ้าจะพาน้องไปโยนโบไปกินข้าวต่างๆนู่นนั่นนี่นะคะ ทุกคนแล้วก็พอกลับมาบ้านนะคะ จะมีเซอร์ไพรส์ให้น้องด้วยจะวางของขวัญมีเค้กมีลูกโป่งต่างๆ ปกติก็จัดแต่ว่าไม่เคยเซอร์ไพรส์น้องไหมคะแต่ว่าปีนี้นะคะ เป็นปีแรกที่ฟ้าจะเซอร์ไพรส์น้องเลย ก็คือตอนนี้ฟ้าจะพาน้องไปโยนโบนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะอยู่บ้านแล้วพอกลับมาน้องก็จะแบบเซอร์ไพรส์มีเค้กของขวัญนู่นนั่นนี่นะคะ ทุกคนประมาณนี้เนาะนั่นเลยค่ะทุกคนก็เดี๋ยวจะต้องออกแล้วนะคะเป็นเมกะบางนาจ้า ตอนนี้เราถึงบลัวกันแล้วนะคะ Happy birthday อายุเท่าไหร่แล้วคะ
12
สมาชิกของเราในวันนี้ก็มีคุณพิษยานะคะ สวัสดีค่ะ มีน้องโมนะคะ คนเดิมค่ะ มีอยู่แค่นี้แหละค่ะชีวิต ไปค่ะ ไปโยนโบกัน ก็ถึงบ้านกันแล้วนะคะเจสมิน ไป รู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้
สนุกมาก
คุณแม่เป็นไงบ้างช่วงนี้
หลังตรง
ทัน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  นี่คุณโมซื้อให้นะคะผม นั่นเลยค่ะทุกคนก็ that's a wrap แล้วนะคะสำหรับ vlog week ของฟ้าก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy คลิปนี้กัน อย่างที่บอกไปเลยว่าฟ้าเนี่ยก็อยากจะกลับมาทำไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เลยเริ่มต้นกับการทำ vlog week นั่นเองนะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กันเนาะถ้ามีตรงไหนที่ไม่ smooth แปลกๆยังไงงงๆยังไงนะคะ ทุกคนก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าการถ่าย vlog week มันก็แอบงงนิดนึงนะคะ ถ้าไม่ smooth ก็ต้องขอโทษด้วย แต่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ฟ้าด้วยนะคะเพราะมันช่วยฟ้าได้เยอะมาก ใครอยากให้ฟ้าไปที่ไหนรีวิวอะไรทำคลิปแบบไหนนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกฟ้าได้เสมอเลยนะคะ อยากทำให้ทุกคนมากๆ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ฟ้าด้วยนะคะเพราะมันช่วยฟ้าได้เยอะมาก ถ้ายังไม่กด subscribe นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมไปติดตามฟ้าที่ Instagram นะคะ เพราะว่าใน Instagram เนี่ยฟ้าจะอัปเดตอะไรหลาย ๆ อย่างที่ฟ้าไม่ได้อัปเดตใน YouTube นะคะ ทุกคนก็จะ stay connected กับทุกคนมากกว่าใน YouTube เนาะยังไงฟ้าก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบแต่สำหรับวันนี้ฟ้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน bye.